เข็มแรกแจกเลย สมาชิกวินเนอร์99 รับฟรี 100 บาท เมื่อแสดงผลวัคซีน
ครับสวัสดีครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะมารีวิวนะครับลำโพง JBL นะครับ Go 3 นะครับตัวนี้สามารถกันน้ำได้นะครับผม ก็ นี่นะครับเพื่อนๆก็เอามาให้ดูนะครับนี่กล่องเดิมลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆจำไว้นะครับของปลอมลอกเลียนแบบก็มีนะครับแต่จะให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่นะครับของปลอมเลียนแบบไม่ได้นะครับเพราะว่าด้านในมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับหูฟังด้านในนะครับจะเป็นอย่างนี้ ของปลอมเลียนแบบไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ ตีโลโก้เลยครับ JBL นะครับเดี๋ยววันนี้มาทดสอบ ให้เพื่อนๆดูนะครับผม ไปชมกันได้เลยครับผม ครับก็ถ้าเปิดภายในห้องนะครับรับรองนะครับลั่นห้องเลยนะครับ ปาร์ตี้เบาๆปาร์ตี้ได้สบายเลยครับเปิดเพลงฟังกินเหล้าชิวๆนะครับผม อันนี้เสียงยังไม่สุดนะครับสังเกตดูนะครับเพื่อนๆผมเปิดแค่นี้เองนะเดี๋ยวจะค่อยเร่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เปิดเสียงไว้ครึ่งหนึ่งนะครับทดสอบระบบเสียงนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะ นี่ครับเปิดทดสอบเสียงเต็มเลยนะครับว่าจะดังขนาดไหนนะครับ อันนี้คือสุดแล้วนะครับผม ครับสังเกตดูนะครับลำโพงสั่นนะครับ
Lazada 12 12 เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปี จัดเต็มกับ Last Flash Sale ลดสูงสุด 90%
ครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆเขาบอกว่ากันน้ำได้ใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ากันน้ำได้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาทดสอบดูนะครับว่ากันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ผมไม่รู้ว่ากันน้ำฝนหรือว่ากันน้ำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะลองโยนใส่ถังเลยนะครับ ให้มันรู้กันไปนะครับมันกันน้ำได้จริงเหมือนที่เขาโฆษณามาหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็น เห็นมีคนทำคลิปมาเยอะนะครับเกี่ยวกับลำโพงตัวนี้แต่ผมยังไม่เคยเห็นใครโยนลงน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบโยนให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะกันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจุ่มเลยนะครับไม่รู้กันน้ำได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ แต่เมื่อกี้เห็นมีฟองขึ้นนะเอาสักรอบนะ อ๋ออันนี้กันน้ำไม่ได้จริงนะครับสรุปว่ากันไม่ได้นะครับ เนี่ยครับสรุปกันไม่ได้แล้วนะครับผม กันได้หรือเปล่าเนาะนี่ หรือว่าแบตมันหมด เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับผม สรุปก็กันน้ำได้อยู่นะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมก็ตกใจนะครับนึกว่ากันน้ำไม่ได้นะครับสรุปว่า แบตมันผมไม่ได้ชาร์จไว้นะครับแบตมันหมดมันก็เลยกระตุกมาตอนที่แบบว่าจุ่มลงไปนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ชาร์จแบตไว้นะครับแบตหมด ก็โอเคครับสรุปว่าทดสอบการใช้งานแล้วนะครับของเจ้า JBL นะครับ Go 3 นะครับลำโพงกันน้ำนะครับ น้ำยังเปียกอยู่เลยนะครับนี่นะครับก็สรุปว่ากันน้ำได้ครับ นี่ ก็โอเคนะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะซื้อก็สั่งมาซื้อได้นะครับเล็กแต่แจ๋วนะครับไม่แพงนะครับอยู่ประมาณ 1,500 1,600 นะครับประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์กดให้กำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ